สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะเพื่อนๆก็อยู่กับช่องน้องฟิว Happy Channel แล้วค่ะวันนี้ค่ะน้องฟิวนะคะ ก็อยู่ที่เดอะบอลบางแคนะคะเมื่อกี้น้องฟิวเดินอยู่ตรงนั้นน้องฟิวเห็นแบบตู้กาชาปองแบบ Toy Story น่ารักมากเลยค่ะน้องฟิวก็เลยต้องไปขอเดินไปขอตังค์แม่นะคะ100 แล้วก็จากพี่ฟิวอีก50
เดิน
บาท
ที่ไหนได้ก็ตังแม่ทั้งสองอย่างแหละ เอาเดินไปวิ่งไปเลย
ไปค่ะไปเลยตู้กาชาปองลงมาแล้ว น้องฟิวลืมบอกไปน้องฟิวอยากได้แบบตุ๊กตาสีม่วงพี่ฟิวชื่ออะไร
ลาโซ่ลาโซ่
ลัสโซกับตันลัสโซ
เดินไปเดินไป
โปเตโต้ กัปตันโปเตโต้
ก็ 150 บาทได้หนึ่งอันใช่ไหม
โย ใช่ค่ะไป
เดินดูรอบๆก่อนเดินดูรอบๆก่อน
ตอนนี้จะเป็น
ไม่ใช่รอบๆฝั่งนั้นสิฝั่งโน้น
มาอุ้ยตอนนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นแมวนะคะแล้วก็เป็น
นี่ตัวนี้พี่ชอบมากเลยอ่ะมันจะเป็นเหมือนสกุชี่น้องฟิวมันมีแอร์สกุชี่เห็นไหม
เดี๋ยวนะ อีฟีอันนี้ก็จะเป็นมินเนี่ยน มินเนี่ยนก็เหมือนแบบใส่เยอะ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 
เดินต่อเดินต่อ
นี่ค่ะ ตอนนี้ได้เป็นโปเกมอนใส่ขี้เกียจนะคะแล้วก็เป็นตุ๊กตาต่างๆอันนี้มันเหมือนนะก็ยังไงเนี่ย
No
อุ้ยน่ารักนะมีแมวด้วย
ไม่
เป็นแบบผลไม้ปีศาจน่ารักมาก ถ้าเราแบบ
ไม่ต้องเลย
ชอบแนวแบบเรื่องผีอะไรพวกนี้แบบนี้มันผีมากเลยนะ
พี่ว่าก็ฟิลไม่ได้ชอบนะก็ฟิลกลัว
กลัวแต่อันนี้มันน่ารัก
อ่ะไปแลกเหรียญไปแลกเหรียญ
แบบ 3 เหรียญได้3 อันอ้าวบ้า
บ้าตู้หนึ่งอะหยอด3 เหรียญไม่เคยหยอดเหรอ
มาหนึ่งเรื่องดีๆก่อน
เอ้าตอนแรกเอาอะไรก็อันนั้นแหละ
เฮ้ย
อย่าหลายใจ
ดู
ไม่ <laughs> อย่าหลายใจ
อยากได้
เอาเร็วๆ
อ้าวย้อนไม่ได้ อ่ะ ทำไม
หยอดดีๆค่ะ นี่เขาจะมีเป็นทรงมาให้เราก็ต้องหยอดให้มันเป็นทรง ล็อก
ต่อไปนะคะน้องฟิวบ้าง
ผิดฝั่งค่ะหยอดไม่ได้นะคะ นี่อย่างนี้ อีกอันนึง ขึ้นสูงๆหน่อย เออ อย่าอ้าวเดี๋ยวเหรียญติดนี่มันเป็นทรงล็อกแบบนี้
หมุน
หมุนได้แล้ว
วิ ลุ้นเดี๋ยวเรามานั่งแกะกันก่อนเดี๋ยวตรงนู้นดีกว่า
แป๊บแป๊บแป๊บน้องฟิวโชว์ก่อนว่าได้อะไร
ได้สีเขียวอันนึงมาดูนี่ก่อน
ไหนพี่ขอดูหน่อย
อุ้ยน้องฟิวเห็น เฮ้ย ไปลุ้นกันไปลุ้นกัน
แป๊บแป๊บแป๊บเราต้องดูคอลเลกชันเขาก่อนไปดูตรงที่ตู้ก่อน
ตรงนี้ก็น้องฟิวอยากได้ตัวคาสโต้เพราะมันใหญ่ แล้วก็อยากได้วูดดี้กับตัวเนี้ย
พี่อยากได้ทหาร
โอ๊ยมันไม่คุ้มเลยนะตัวจิ๋วๆอ่ะ
อ่ะ
ไปนั่งดูดีกว่า
ไปไป
ตอกไข่ป๊อกๆกินเนี่ย น้องฟิวนะคะก็จะแกะแล้วนะ
แกะตรงนี้เลยเหรอ เธอจะแกะง่ายไปไหมอ่ะ
ไม่มีที่
หันหน้าเข้าทางนู้นดิน้องฟิว
มานั่งตรงต่อเลยกูนี่แหละมันมีที่นั่ง
ได้เปล่า เดี๋ยวแกะให้ จับไว้จับไว้ โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึง
อะไรนะเดี๋ยวน้องฟิวนะคะก็จะแกะแล้วนะปั๊บไม่ใช่ ได้ปลาหมึกโอ้ปลาหมึกสีม่วง นี่นะคะสวยมากๆเลย มันเหมือนเป็นวุ้นเยลลี่ด้วยนะ มาเปิดเลย
ไหนแคตตาล็อกนี่คือแคตตาล็อก
ใช่ค่ะ
โอ้โหดวงปลาหมึก อ้าวโชว์ก่อนโชว์
ขนม นี่นะคะคือแคตตาล็อกของเขาน้องฟิวนะคะได้เป็นตัวปลาหมึกตัวนี้
อันนี้เหรอตัวนี้
ค่ะที่จริงเป็นพวกลายใช่ไหมแต่ตอนหลังๆวูดดี้เป็นพวกพูดแบบเรื่องซาบซึ้งสุดๆค่ะปลาหมึกก็เลยกลายเป็นตัวนี้น่ารัก กระดึบได้กระดึบกระดึบกระดึบ
ไหนไหนขอดูปลาหมึกหน่อย
ปลาหมึกผู้ยิ่งใหญ่มาวิว
หน้ามันน่ากลัวมากนะ
อุ้ยแต่น่ารักนะเยลลี่ เอาไปเล่นกับฮีโร่นี่แหละคือเพื่อนฮีโร่
เดี๋ยว
ฮีโร่ ค่ะลูก น้องฟิวนะคะก็ได้แบบหมุนตู้กาชาปองใช่ไหมน้องฟิวนะคะได้เป็นตัวปลาหมึกค่ะน่ารักมากเลยนะคะ แต่น้องฟิวอยากได้เป็นตัวคัตโต้นะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะอย่างน้อยนะคะ
อีกสักรอบไหมอีกสักรอบไหม
เอาไหมล่ะ
ไม่ต้องเลยไม่เป็นไร
ก็น่ารักมากเลยค่ะดูสิจากเรื่อง Toy Story นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะน้องฟิวก็ขอลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายมาสั่นมาขายด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วยนะบ๊ายบาย